ลุงรักน้องมาก เท่าที่ลุงเลี้ยงน้องมา ลุงรักน้องมาก ลุงเลี้ยงน้องมา แล้วพี่ๆย้อนไปดูโหนกระแสที่เขาใส่เสื้อขาวกันทั้งคู่ที่หน้าบ้านแม่สาตอนนั้นแม่สาไม่อยู่ แล้วก็จะมีตากับยายนั่งอยู่ แล้วก็น่าจะมีพี่นรินทร์ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วทีเนี้ยเขาก็บอกประมาณว่า เออ ก็ลุงก็อุ้มได้บ้าง ไม่ได้อุ้ม บางทีก็เวลาไปตลาด ป้าเหนื่อย ก็เขาก็ให้อุ้มบ้าง อะไรแบบเนี้ย ฮะ ฮะ อะไรคะ จริงๆนะคะแม่สาใส่หน้าของหวยอะไรเหรอ อะไรปวดออกจะออกร้านหาหน้ากากไม่เจอ หาอะไรหาแว่นเหรอพี่ชุติออนสวัสดีค่ะ นั่นอะ เหมือนกับว่าเขากำลังโยนหินถามทางนะ แต่ว่ามันไม่ใช่มันเป็นมุมกลับกันเหมือนกับว่าเขาจะหยั่งเชิงดูว่าผู้ถามอะก็คือพิธีกรต้องการอะไรจากเขานะ นะพี่ไฮโซกะ คือเวลาเขาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวใช่ไหมคะเขาจะพูดประมาณว่าลุงเลี้ยงน้องมาเท่าที่ลุงเลี้ยงน้องมา หรือว่าเลี้ยงดูอะไรมานะเหมือนเขาเลี้ยงดูชมพู่มา แต่พอมาถึงรายการโหนกระแสแล้วเหมือนกับเขาไม่มั่นใจอะว่าคนที่ดำเนินรายการน่ะ ต้องการอะไรจากเขาแล้วเขาก็ตอบไปประมาณว่า ก็ได้อุ้มบ้าง เวลาที่ป้าเขาอุ้มเหนื่อย หรือว่าเวลาที่ไปห้าง เวลาที่ไปตลาดอะไรแบบเนี้ย เขาเมื่อยเดินก็จะให้อุ้มบ้างอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่ค่อยได้อุ้ม อะไรแบบเนี้ยเหมือนกับว่าเหมือนไม่ได้ผูกพันเหมือนไม่ได้รักกันลึกซึ้งเหมือนอะไรแบบนั้นน่ะ แต่ว่าเวลาให้สัมภาษณ์กับข่าวนี่นะเขาจะพูดประมาณว่า เท่าที่เลี้ยงน้องมา ลุงรักน้องมาก รักมาก ๆ แต่พอตอนโหนกระแสที่ใส่เสื้อสีขาวที่อยู่หน้าบ้านแม่สาน่ะนะ แล้วเขาก็พูดประมาณแบบว่า ก็อุ้มบ้างไม่ได้อุ้มบ้างเขาก็ไม่ได้เรียกหาลุงอะไรเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยนะ น้องก็ไม่ได้เรียกหาลุงเท่าไหร่ ก็ได้อุ้มบ้างเวลาป้าเขาเหนื่อยอะไรแบบเนี้ยค่ะ นะ คือเขาไม่แน่ใจว่า ผู้ดำเนินรายการต้องการอะไรจากเขาต้องการคำตอบแบบไหนเขาก็เลยพูดแบบ เหยียบไว้สองทางอะนะ เพราะว่าเขาปล่อยข่าวออกมาแล้วว่าเขาอะ รักชมพู่ใช่ไหมคะเท่าที่เลี้ยงชมพู่มา แต่ว่าพอโดนถามเข้าไป พอโดนซัดเข้าไปเนี่ย ก็อุ้มบ้างไม่ได้อุ้มบ้างนะ ก็ไม่ได้สนิทกับผมสักเท่าไหร่ ไม่ได้สนิทเท่าไหร่ ผมก็ไม่ได้สนิทชมพู่เท่าไหร่
เพราะว่า เดี๋ยวจะเอาเวลาเจ้า
ลุงพลผมขอโทษแล้วอ่ะคำถามนะฮะ เป็นลุงพล
วันที่
ลุงพล นะฮะที่ลุงพลบอกว่าจากบ้านเนี่ยไปวัดไปรับพระ นะฮะ
ที่ผมไม่ได้ว่าแอม แล้วจู่ๆวันนั้นมันมีเหตุการณ์ที่ผมไม่สบายใจอีกเรื่องหนึ่งคือ แม่ผม น้องสาวผมป้า เขามาจากสกลนคร มาร่วมงานศพมาแสดงความเสียใจแต่ตอนขากลับ กับถูกพ่อชมพู่เนี่ยมืนใส่เหมือนกับไม่พอใจที่ผมไปพาดพิงนายแอม ซึ่งผมได้ยินจาก ป้าแตน แล้วผมรู้สึกไม่สบายใจเกิดความน้อยใจผมแบบอะไรมัน
เมียไปบอก ว่าพ่อชมพู่เมินใส่ ดูเขานะ
แค่นี้ประเด็นเล็กๆแค่นี้ เอามาพูดให้ผมไม่สบายใจ
ผมถามอย่างนี้
ประเด็นเล็กๆเอามาพูดให้ผมไม่สบายใจแล้วประเด็นเล็กๆจะไม่สบายใจไปทำไมเราเป็นพี่น้องกันใช่ไหม
พร้อมเจอเขาเลยใช่ไหม
พร้อมเจอครับ
ทำ
ผมแค่ต้องการมาเคลียร์ใจไม่ให้ทะเลาะกัน
แล้วทำไมก็บ้านอยู่ใกล้กันทำไมไม่เดินมาเคลียร์กันซะล่ะ
ผมก็ไม่รู้ครับ
ไม่เราอะไม่ไปเดินเคลียร์เขาซะล่ะ
ปกติผมก็เป็นคนอย่างเงี้ยครับง่ายๆผมจะไม่ขึ้นมาซอยเนี้ยถ้าไม่จำเป็นจริงผมก็ไม่
เนี่ย เห็นไหมปกติผมก็จะเป็นคนอย่างเงี้ยง่ายๆผมจะไม่ขึ้นมาแล้วไปสนิทกับชมพู่ได้ยังไงอะถามจริงๆนะ ปกติผมก็จะเป็นคนอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยขึ้นมาแล้วเอาเวลาไหนไปสนิทกับชมพู่เอาเวลาไหนไปเลี้ยงชมพู่ เนี่ย FC ลุงพลทำไมไม่เปิดหูเปิดตาทำไมไม่แยกแยะฟังลุงพลพูดสิเขาพูดกำกวมนะ เอาเวลาไหนไปเลี้ยงชมพู่ แค่ซอยเนี่ยปกติผมก็ไม่ขึ้นมา คุณไปฟังดีๆนะคุณที่เป็น FC ลุงพลนะคุณไปฟังเขาพูดดีๆมันย้อนแย้งหลายๆอย่าง
ไม่ขึ้นมานะ
ถ้าลูกสาวมาให้มาเคลียร์ได้ไหม
มันไม่ใช่ผิดหลงนะที่เขาพูดอ่ะ
ได้
เขาจะมาหรือเปล่า
ถ้าเขายอมก่อนนะถ้าเขายอมคุยก่อนถึงจะมาได้
เอาก็ต้องคุยต้องคุย
แต่ถ้าไม่คุยเรื่องมันก็ไม่จบ
ใช่
ถูกไหมมันก็คาราคาซังกันอยู่
ต้อง
ใช่ครับ
ต้องคุย
แบบนี้
ต้องคุยครับถึงจะจบ
ต้องคุย
ผมต้องการให้ครอบครัวกลับมาอบอุ่นเหมือนเดิมไม่ใช่มาทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องไม่เป็นเรื่อง
ถูกไหม ถามตรงนี้นิดหนึ่งวันนี้คิดว่าชม อะไรนะ
ใช่
อะไรนะ
ป้าบอกว่าถ้าครอบครัวทะเลาะกันอย่างเงี้ยถ้าผู้ร้ายตัวจริงๆมันอยู่คงยิ้มแล้ว
ผู้ร้ายคิดว่าอยู่ในหมู่บ้าน
ป้าไม่รู้ค่ะแต่เขาก็คงดูทีวีอยู่มั้ง มันมีทีวีมีสื่อให้ดู ถ้าครอบครัวเป็นอย่างนี้เนี่ยถ้าไม่เชื่อมั่นในกันและกันเนี่ยในความรู้สึกในการกระทำของกันและกันเนี่ย ผู้ร้ายมันก็คงทำอะไรบ่อยๆอะ
คือประเด็นของ ป้าแตนพูดเนี่ยว่าคนร้ายดูสื่อเนี่ย บางทีเขาอาจจะไม่ได้ดูสื่อก็ได้อันนี้ เดี๋ยวเขาจะไปพาดพิงว่าเขาดูสื่อน่ะคือเหตุมันเกิดมา2 เดือนแล้วมันก็เป็นไปได้ที่ป้าแตนจะพูดขึ้นมาแบบนี้ว่าเขาได้ดูสื่อแล้วรู้ความเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยใช่
คืออย่างนี้ไหนๆก็พูดเรื่องนี้นิดนึงนะฮะคือ
คนร้ายอาจจะดูสื่อหรือไม่ดูก็ได้
เขาบอกว่าเขามาตัดยางเหรอ
ครับเขาบอกมา
คนร้ายอาจจะดูสื่อก็ได้ คนร้ายอาจจะไม่ดูก็ได้อะบางทีก็ดูบางทีก็ไม่ดูอะนะ
ชอบพูดกับ